ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง วัดสระแก้วแห่งนี้ได้ให้การอุปถัมภ์เด็กกำพร้าและยากจน 2,000 กว่าคน ให้ได้รับที่อยู่อาศัย การศึกษาที่ดี ทางรายการจึงอยากขอเชิญชวนคุณผู้ชม มาร่วมบุญกับเด็กที่วัดสระแก้วกันด้วยนะครับ และในช่วงนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว จะมาให้คติธรรมใดแก่คุณผู้ชมบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ
ขอความสุขความสวัสดีจงมีกับผู้รับชมรับฟัง ในรายการดูดีมีธรรมทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงการ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันที่จะให้มีความสุขมาก ก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าตัวสติ จึงมีคำพูดว่าสติคือดวงตาปัญญาคือแสงสว่าง ถ้ามาพร้อมกันทั้งสองอย่าง จะเว้นว่างจากทุกภัย ก็หมายความว่า ถ้าคนเรามีสติอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับอิริยาบถสี่และอิริยาบถย่อย อย่างนี้ พูดทำคิดก็จะไม่ผิดพลาด ไม่ประมาท คนไม่ประมาทก็คือคนที่ ไม่ขาดสติ คนที่ประมาทก็คือคนที่ขาดสติ ฉะนั้นคนที่ไม่ประมาท จะยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้ขณะนี้ เราจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ให้เราทุกคนรีบทำความเพียรเสียแต่วันนี้พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว คือนี่คือการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าท่านจะ นั่งหรือนอนอยู่ในรถอยู่ในเรือ ท่านก็ต้องมีสติ คอยควบคุมอารมณ์ เพราะอารมณ์ของคนเราบางครั้งก็เป็นพระบางขณะก็เป็นพรหม บางอารมณ์ก็เป็นมารบางการก็เป็นเทวดาบางเวลาก็เป็นมนุษย์ฉะนั้นเราจะต้องมีสติคอยกำกับไม่ให้เผลอไม่ให้ประมาท เมื่อเราประมาทก็เท่ากับเราเผลอเรอ จึงมีคำพูดที่เรารู้กันทั่วไปว่าสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดก็เกิดปัญหา ฉะนั้น คำว่าสติมาก็คือสติต้องอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าสติไม่มาอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็จะพูดผิดทำผิดคิดผิด หรือเดินไปก็อาจจะเหยียบเปลือกกล้อยลื่นหกล้ม ไปสะดุดกับสิ่งต่างๆเพราะขาดความรอบคอบ ตัวนี้สำคัญ ฉะนั้นขอให้เราทุกคนต้องนึกไว้ว่าตัวสตินี่แหละเป็นตัวชักนำ ให้จิตของเราตรง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่ามโนปุพพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจปทุเถนะภาสติวาคโรติวา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จก็ที่ใจจะพูดจะทำอยู่ที่ใจทั้งนั้นนั้นใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานในการสั่ง ฉะนั้นถ้าเรามีสติมันก็ไม่ผิดไม่พลาดไม่เกิดความเสียหายธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานาก็พิจารณาว่าทำบางอย่างเป็นกุศล เกิดขึ้นกับเราดีควรเจริญทำบางอย่างเป็นอกุศล ทำแล้วก็มันย่ำยีจิตใจของเรา ฉะนั้นเราควรทำแต่สิ่งที่ดีงามก็ขออนุโมทนา กับทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่าน จะอยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรขอให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว ขอให้มีสติอยู่ในกิจที่ทำคำที่พูด ขอให้มีสติมีความเจริญก้าวหน้า ในกิจที่ทำคำที่พูดสมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วกันขอเจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมนำบุญ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม